เฮียเชื่อว่าทุกคนคงได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมกันแล้ว นั่นก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อไม่นานมานี้ แต่เฮียเชื่อว่ามีน้อยคนที่รู้ว่าต้นตอของแรงสั่นสะเทือนนั้น ไม่ได้อยู่ในไทยเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นวันนี้เฮียจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับรอยเลื่อนสกาย ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นยักษ์ที่หลับไหลอยู่ใจกลางประเทศพม่า ที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดแห่งหนึ่งของอาเซียน นักธรณีวิทยายืนยันว่ารอยเลื่อนสกาย เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังมหาศาล มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร พาดผ่านแทบทุกเมืองสำคัญของประเทศพม่า ไม่ว่าจะเป็นมิจีนา มันทะเล เนปิดอร์ และยังทอดตัวยาวลงไปจนถึงทะเลอันดามัน ความน่ากลัวของมันคือมันตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในประเทศ และทุกครั้งที่มันขยับตัว พลังงานที่ถูกสะสมไว้นับล้านปีก็จะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของแผ่นดินไหว ที่สร้างความเสียหายร้ายแรง ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมรอยเลื่อนนี้ถึงมีพลังงานมหาศาลขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูอดีตของมัน เมื่อหลายสิบล้านปีก่อน พื้นที่ที่เรารู้จักกันในชื่อพม่าทุกวันนี้ เคยเป็นเพียงแค่ก้นมหาสมุทร และโลกของเราณเวลานั้นก็ไม่ได้มีหน้าตาแบบเดียวกับปัจจุบัน เพราะแผ่นเปลือกโลกยังคงเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา และทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อแผ่นเปลือกโลกอินเดีย ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานา ได้แยกตัวออกมาราวเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน จากนั้นมันลอยขึ้นไปทางเหนือด้วยความเร็วสูง เมื่อเทียบกับแผ่นเปลือกโลกอื่นๆ จนกระทั่งเมื่อประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน แผ่นอินเดียพุ่งชนเข้ากับแผ่นยูเรเชียอย่างรุนแรง แรงปะทะมหาศาลนี้ไม่ได้แค่ทำให้เกิดเทือกเขาหิมาลัยที่สูงตระหง่าน แต่ยังส่งผลกระทบไปทั่วทั้งภูมิภาค แผ่นเปลือกโลกพม่า ซึ่งเคยเป็นเพียงขอบของแผ่นยูเรเชีย ถูกแรงดันมหาศาลบีบอัดและดันตัวขึ้นมา เกิดกระบวนการมุดตัวของแผ่นอินเดียใต้แผ่นพม่า และที่สำคัญคือการชนกันนี้ยังไม่หยุด เพราะแผ่นอินเดียยังคงเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง แรงดันที่มหาศาลนี้ผลักให้แผ่นเปลือกโลกพม่าขยับขึ้นไปทางเหนือ ในขณะที่แผ่นเปลือกโลกซุนดา ซึ่งอยู่ทางใต้ เคลื่อนที่ไปทางตะวันออก ทำให้เกิดรอยเลื่อนขนาดยักษ์นี้ขึ้นมา ดังนั้นรอยเลื่อนสกายเป็นรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกที่ยังเชื่อมกันไม่สนิท และข้อมูลจาก จี พี เอส ความละเอียดสูงเผยว่า แผ่นเปลือกโลกอินเดียยังคงเคลื่อนตัวเข้าชนแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียด้วยอัตรา สามสิบห้า มิลลิเมตรต่อปี ซึ่งส่งแรงเค้นเข้ามาในแผ่นเปลือกโลกยูเรเชีย ทำให้รอยเลื่อนสกายขยับอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรต่อปี แม้ว่าจะช้ากว่าอินเดีย แต่ก็ยังเร็วกว่ารอยเลื่อนส่วนใหญ่ในไทยอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ รอยเลื่อนสกายเคยก่อให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ไว้มากมาย เช่นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เจดีย์ชเวมอดอ ที่เมืองหงสาวดี หรือที่คนไทยเรียกว่าพระธาตุมุเต่า เคยพังทลายจากแผ่นดินไหวใหญ่ถึง สี่ ครั้ง ซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม ทางตะวันตกของเมืองย่างกุ้ง ทำให้ปลียอดของเจดีย์ชเวมอดอหักพังลงมา หรือแม้กระทั่งเจดีย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจดีย์อิฐแดงที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียน อย่างเจดีย์มินกุล ก็เสียหายอย่างหนักจากแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เช่นกัน และนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันอาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดหก ได้ในอนาคต จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด ที่เกิดขึ้นจากรอยเลื่อนสกาย ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงประเทศไทย แม้แต่ในใจกลางกรุงเทพ ก็ยังรับรู้ได้ทั้งๆที่อยู่ห่างออกไปถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับรอยเลื่อนสกายก็คือ มันเหมือนระเบิดเวลาที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ แม้ว่ารัฐบาลยังไม่มีมาตรการแจ้งเตือนล่วงหน้า เกี่ยวกับแผ่นดินไหวอย่างจริงจัง แต่ในฐานะประชาชน เราสามารถติดตามข่าวสารและเตรียมตัวรับมือภัยพิบัติได้ด้วยตนเอง เพราะไม่มีใครรู้ว่ายักษ์ใหญ่ที่กำลังหลับไหลอยู่กลางพม่านั้น จะตื่นขึ้นมาอีกเมื่อไหร่